เกิดมาผมไม่เคยเห็นครับ เคยแต่ เคยแต่สะกดคำว่าแม่เป็นอย่างเดียว ใช่ หน้าตาก็ไม่เคยเห็น เสียงก็ไม่เคยได้ยิน เหมือนคน คนอื่นๆ ช่วงสมัยเรียนตอนประถม ช่วงนั้นเริ่มมีความคิดว่า เขามีกิจกรรมวันแม่ แล้วทำไมทุกคนเขามีแม่
อืม
ไปหาแต่เราไม่มีครับ มันก็เลยเริ่ม เริ่มมีความคิดตั้งแต่ตอนนั้นมา
แล้วเราไม่ถามย่าเหรอครับ
ถามครับ ถามช่วงเริ่มเข้ามัธยม
ถึงค่อยถามเหรอ?
เริ่ม เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว เคย เคยถามแกอยู่ครับ
อ๋อ
แก
วัยเด็กเป็นยังไง วัยเด็กที่ไม่มีแม่เป็นยังไง? ก่อนที่เราจะตั้งคำถามหรือใน ในใจ หรือว่ามันตั้งคำถามในใจไปแล้ว ชีวิตเราเป็นไง?
มัน มันความรู้สึกมันเหมือนมันขาดความอบอุ่นไปแล้ว
เหรอ?
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับ ทุกวันแม่เขาก็จะมีแม่มาหาที่โรงเรียน มีการให้พวงมาลัยแม่ ได้กราบแม่ ของผมก็ต้องแยกไปอีกส่วนหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันเป็นส่วนที่เราไม่มีแม่มาหา เขาก็ต้องคัดแยกเราออกจากที่ตรงนั้น
เหรอ
ใช่
แล้วเขาไป เขาให้เราไปอยู่ที่ไหนอะ?
ก็ไปอยู่อีก อีก อีกมุมหนึ่งที่มันไม่ใช่กิจกรรมของเขา แต่มัน มันร่วมในกิจกรรมเดียวกันกับเขาแหละครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้าได้